ปลูกมะน,นาวไว้ในกระถางมะน,นาวไม่ติดดอกมะน,นาวไม่ออกผลทำยังไงดีครับสวัสดีครับคุณชมที่นะารับทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันอีกแล้วกับช่องพอเพิร์ดแชนลวันนี้พอเพินจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยน้ําบำรุงมะนาวให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปีด้วยวิธีง่ายนะครับ ของใช้ในควเรียนของเราเนี่ครับสามารถทําให้มะนาวติดดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่เก็บกินได้ตลอดทั้งปีได้ด้วยนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพื่อนขอคนละหนึ่งสับสไครต์สัญญดินไว้คอยแจกเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับไปนะครับเราไปทําปุ๋ยน้ําบํารุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่เก็บกินได้ตลอดทั้งปีด้วยกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนํามาบํารุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดนกเต็มต้นอย่างแรกก็จะมีปุ๋ยคอ,อกมูลอัวครับปุ๋ยคอ,อกมูลอัวเราจะเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นมะนาวของเราในการจะเริมเติบโตโดยในปุ๋ยคอ,อกก็จะมีธาตุในตัวเช่นฟอแสฟอรัสและโพแทสเซียมนะครับอย่างที่2คขี้เท่าฐานครับที่เข้าฐานช่วยให้พืชโตไว ต้นมะนาวโตวไวออกดอกดีได้ผลผลิตเยอะและยังไล่ศัตรูพืชแบบไร้สารเคมีนี่ก็คือผงขี้เท่าอีกอย่างนึ้งก็คือนี่ครับคุณผู้ชมครับเปลือกไข่ครับเจอดมด้วยทาุเหล็กนำเปลือกไข่ไปล้างให้สะอาดก่อนนะครับแล้วตากแดดให้แห้งแล้วนี่ครับเราก็นำมาใช้บำรุงต้นมะนาวของเรา เปลือกไข่ก็จะมีสารอาหารที่ได้รับจากเปลือกไข่ก็คือแคลเซียมเราจึงนํามาทําปุ๋ยบํารุงพืชหรือว่าต้นมะนาวได้ด้วยนะครับก่อนอดื่นนะครับคุณผู้ชมครับผงขี้เถ้าทานครับเราจะใช้แค่1กร,รัมมือเองนะครับให้เราใส่ลงไปแบบนี้ครับไม้ผงขี้เถ้าทานคุณผู้ชมคงรรู้จักนะครับเกิดจากการเผาไหม้จากไม้ครับที่เราใช้ในการหุงต้มเราจึงนํามาบํารุงต้นมะนาวของเราได้ด้วยนะครับ นี่ครับเปลือกไข่ครับให้เราบีบหรือว่านำไปทุบไปตําก็ได้ครับให้แตกแบบนี้เลยครับเสร็จแล้วบีบี้บีลงไปครับจะใช้ประมาณ3 4สี่ฟองก็ได้นะครับใส่ลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วให้เราคลุกเขาครับคลุกเขาส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันแบบนี้เลยครับเมื่อเราคลุกเขาส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนําสิ่งนี้นะครับนั่นก็คือปุ๋ยบํารุงมะนาวของเรานี่นะครับไปบํารุงทางต้นมะนาวก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับให้เราพวนดินรอบๆอบโคนต้นมะนาวก่อนนะครับเพื่อที่ให้ดินร้วนซุยเวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปช่วยให้ลำต้นมะนาวและลาาเจริญเติบโต และยังช่วยให้ดินมีโครงสร้างที่ดีระบายน้ําและอากาศได้มากขึ้นนะครับช่วยให้ระบบรากของต้นมะนาวกระจายตัวในดินดีขึ้นนะครับและทําให้ต้นมะนาวออกดอกดีได้ผลผลิตเยอะแบบต้นนี้เลยครับให้เราโรยปุ๋ยของเราลงไปรอบๆโคนต้นแบบนี้ได้เลยนะครับทำเดือนหนึ่ง ต่อหนึ่งครั้งก็ได้นะครับนี่นะครับเป็นวิธีง่ายเลยครับเสร็จแล้วให้เราน,นําน้ําเปล่ามา5ลิตรใส่น้ําซาวข้าวลงไปครับในน้ําซาวข้าวก็จะมีโปรตีนวิตามินมากมายนะครับให้เราใส่ลงไปแบบน,นี้ได้เลยครับเราจะนําน้ําซาวข้าวนี้นครับมาลดต้นมะนาวของเราจะทําให้มะนาวของเราแข็งแรงโตไวออกดอกออกผลลูกดกเต็มต้น เลยนะครับให้เราลาดน้ำสาวข้าวที่เราผสมไว้ลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับนี่แหละครับเป็นวิธีง่ายครับในการบํารุงต้นมะนาวของเราให้เจริญเติบโตให้ต้นมะนาวของเราแข็งแรงและยังทำให้ต้นมะนาวของเราติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น แบบต้นนี้เลยครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับในการทําปุ๋ยบํารุงให้มะนาวติดดอกออกผลลูกดกเป็นต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยครับต้นนี้ครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด s u b สไครต์กดติดตามพ่อเพื่อนชาแนลด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม